วันนี้จะพาชมไก่หนุ่มดาวรุ่งที่ซุ้มตีนะครับ ลูกพ่อพันธุ์ตัวดังๆนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นลูกเจ้าเพชรน้อยนะครับเตะฝีมือดีเลยมา ครับวันนี้ว่างนะครับเข้าซุ้มตี ยืนถ่าย นะครับเป็นไก่หนุ่มเดี๋ยวต้องดูกิ๊บปีกอันนี้ลูกยอดเพชรนี่ ฝีมือดีเลยนะครับลูกยอดเพชร นี่ไก่หนุ่ม นะครับฝีมือดีๆเลยนะครับไก่พวกนี้จะเป็นไก่ฝีมือ นี่ลูกสมพงษ์มั้งนี่ลูกสาวเจ้าโผดตัวนี้เก่ง นี่ลูกแสนกลป่ะ เน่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  สวยจัดเลย สวยจัดเลย สวยปะ นี่ เนี่ย ไก่หนุ่มฝีมือดีเนี่ยตัวนี้แม่นเลย นะครับตัวนี้จะเป็นลูกทองดำแม่เป็นแสนกลนะครับ นี่ ไก่หนุ่มฝีมือดีๆ นะครับ อันนี้ก็ลูกแสนกลนะ อันนี้ลูกแสนกลนะครับ ตัวนี้ชื่อหงสา นะครับตัวนี้ให้ของขวัญสจบิ๊กไปจะเป็นแสนกล เพชรดำ ลูกชิดน้องสุดหล่อ อันนี้ เป็นโชกุนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูเบอร์ปีก นี่ อันนี้ลูกเจ้าแสนลีโอชุดประจวบ อันนี้เป็นลูกแสนตน มาชมฝั่งนี้กันบ้าง นี่ ตัวนี้ลูกแสนกล มานี่มานี่ นี่ ดูไก่เด้ไม่ต้องดูคนโอ้โห
นี่ถ่ายดีป่ะพี่
อันนี้จะเป็นลูกสามก๊กแม่แสนกลนะครับเพื่อนๆสวยป่ะ ลงให้แสงไก่ป่วยตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็น ลูกมูสดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกมูสดำแม่จะเป็นแม่สาใจร้ายนะครับ นี่แม่สาใจร้าย ตัวแจ้นั่นป่วยเอาออกไป เอาไปฉีดยาคุมมุ้งเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวที่ผมลงคลิปเมื่อคืน นะครับ หมาสีหมอกเป็นลูกแสนกลเท้าแสนคม ตัวนี้จะเป็นทองดำ ลูกทองดำแสนกล นะครับ ส่วนตัวนี้ลูกใครเดี๋ยวดูมือปีกนะครับ ก็นะครับไก่หนุ่มนะครับที่ซุ้มตีนะครับ ชอบตัวไหนนะครับทักไปที่มอสได้เลยนะครับชอบตัวไหนทักไปที่มอสเลยเดี๋ยวมอสจะเป็นคนตอบเป็นคนถ่ายรูปเป็นคนคุยแทนผมนะครับก็ใครอยากได้ไก่เก่งฝีมือดีพิมพ์บ้านเบิร์ดมีสุวรรณถึงเลยยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณครับ